มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กลายเป็นกระแสร้อนในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่จากไทยลีก เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก โดยชูความโดดเด่นด้วยลวดลายปราสาทหินพนมรุ้ง มรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลจำนวนมากถึงความสวยงามและความภาคภูมิใจในท้องถิ่น แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น อังกอร์ไทเกอร์ สโมสรจากลีกกัมพูชา ซึ่งเป็นพันธมิตรกับสโมสรจากญี่ปุ่น ก็ได้เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่นะคะ โดยใช้ภาพปราสาทนครวัด เป็นลวดลายหลักบนเสื้อพร้อมแคปชั่นสุดเด็ดจากประธานสโมสรชาวญี่ปุ่น บอกว่าเราคือต้นฉบับ การเปิดตัวของทั้งสองสโมสรในเวลาไล่เลี่ยกันทำให้เกิดการเปรียบเทียบแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในหมู่แฟนบอลโดยเฉพาะประโยคที่บอกว่าเราคือต้นฉบับ ถูกมองว่าเป็นการโต้ตอบกับชุดแข่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างตรงไปตรงมาทั้งนี้ทั้งนั้นการเปิดตัวชุดแข่งใหม่ของทั้งสองทีม ต่างก็เป็นที่พูดถึงและสร้างสีสันให้วงการฟุตบอลในภูมิภาคเป็นอย่างมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ